วันนี้เพื่อนๆ เราจะมาเล่ามาพูดถึงเรื่อง การที่เราศรัทธาบูชาพระเครื่องนะคะ บางคนก็ว่าพระเครื่อง พระแท้ ราคาแพง เล่นยาก บางคนบอกว่าพระเก๊ พระเก๊เล่นง่ายนะคะเพื่อนๆ ไปเจอตามสนามพระเครื่องนะคะเพื่อนๆ บางคนบอกว่า พระแท้ พระแท้ แท้ก็จริง พอเขาเปิดราคาแพง ก็ว่าแพงไป ไม่มีกำลังซื้อ มาเล่นพระเก๊ราคาถูกๆ หลักร้อย200ก็ปล่อยกันไปนะคะเพื่อนๆ นี่แหละมาก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า การที่ว่าเราบูชาพระเครื่องศรัทธาพระเครื่อง บางคนก็เหมาพระมา ไปปล่อยต่อ ไปเกณฑ์กำไรได้50ได้100แล้วแต่นะคะ บางคนก็จับมาได้พระแท้ดวงดีหน่อย จับมา100ปล่อยได้หลักหมื่นหลักแสนก็มีนะคะเพื่อนๆ แล้วแต่ดวงแล้วแต่จังหวะแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่การที่สำคัญที่สุดคือ ไม่ว่าเราจะทำอาชีพไหน เราต้องซื่อสัตย์แล้วก็ทำสุจริตนะคะเพื่อนๆ ทุกอาชีพถ้าเราซื่อสัตย์สุจริต เราไม่คดโกงคนอื่น เราทำแบบสุจริตนะคะเพื่อนๆ แบบเหมือนอาชีพทำมาหากินทั่วไปนะคะ อาชีพ เดี๋ยวนี้แต่ก่อนเป็นพระเครื่องที่เขาศรัทธาเดี๋ยวนี้เป็นเชิงพาณิชย์แล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นเชิงพาณิชย์ เพราะว่าบางคนก็เหมามา บางทีเหมามาก็ไปปล่อยต่อองค์ละ50องค์ละ100บางคนก็คนที่ดูพระเป็นเซียนพระบางคนเล่นเป็นดูพระเป็นนี้ก็ได้เปรียบนะคะเพื่อนๆ ได้เปรียบแต่ว่าจะให้เก่งทุกเกจิเก่งทุกองค์มันก็ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าพระเครื่องมีทั่วจังหวัดนะคะ ทั่วประเทศนะคะ พระเครื่องแต่ละเกจินะคะ ต่างประเทศก็มีนะคะเพื่อนๆ อยู่ที่เราดูพระเป็นศรัทธาแล้วก็ศึกษาหาความรู้ว่าพระแท้พระเก๊เดี๋ยวนี้มีเยอะนะคะ ของเก๊ของแท้ปะปนกันไปนะคะ แล้วแต่ใครดูเป็นแล้วก็เรียนรู้ศึกษาเอานะคะเพื่อนๆ นี่แหละ อย่างม็อบนี่ก็ดูเป็นบางองค์นะคะ ก็ศึกษาหาความรู้ดูว่าการที่ว่าเราจะบูชาพระเครื่องเล่นพระเครื่อง หรือปล่อยพระเครื่องนี้ เราก็ต้องศึกษาความรู้ดูพระเป็นแต่ไม่ใช่ว่าเก่งนะคะ ดูพอเป็นได้ศึกษาหาความรู้นะคะเพื่อนๆ ดูเป็นบางองค์นะคะ บางเกจิ เราก็ศึกษาเหมือนคนที่ ที่ศึกษาเหมือนพระสมเด็จอย่างนี้ บางทีก็บางคนก็ดูหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดมีเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อผงเนื้อว่าน หรือจะเป็นเหรียญนะคะ มีเยอะ แล้วใครจะศึกษาว่าอยู่ที่คนจะศึกษาได้หาความรู้ ถ้าเราศึกษาทุกองค์ เราก็คือมันบางคนก็มีความสามารถความจำดี เด็กทุกวันนี้ความจำดี แต่ถ้าเราอายุเยอะแล้ว เราก็ศึกษาแค่องค์สององค์บางทีก็ดูแค่เป็นนะคะ ดูเป็นแล้วก็ไม่ต้องว่าจะเก่งทุกอย่างนะคะเพื่อนๆ ศึกษาหาความรู้ไป เพราะว่าอาชีพมันเป็นอาชีพสุจริต แล้วก็อาชีพอิสระนะคะเพื่อนๆ การที่บูชาพระเครื่องแล้วก็ปล่อยพระเครื่องนะคะเพื่อนๆ เมาก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับที่คนที่เขาศรัทธาพระเครื่อง เดี๋ยวนี้ก็เป็นเชิงพาณิชย์กันหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ บางองค์ก็พกติดตัวไว้บูชานะคะ ติดตัวเป็นสิ่งเตือนใจนะคะ สิ่งนำทาง สิ่งเตือนใจให้เรานะคะเพื่อนๆ นี่แหละบางองค์คนก็ศรัทธาเก็บไว้กับตัวนะคะ คลิปนี้มาก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเกี่ยวกับการบูชาพระเครื่องศรัทธาพระเครื่อง และการปล่อยพระเครื่องนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็กดคอมเมนต์ กดใจ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ม็อบทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ